เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจโทกวินพงศ์ ดำรงดาลัยพงศ์ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธร เมืองนครพนม ได้ออกหมายเรียกนางสาวช่อฉัตร โตชูวงศ์ นักธุรกิจไฮโซสาว เจ้าของบริษัทรับผลิตจำหน่ายน้ำยางพารารายใหญ่ และนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม กรณีนายสุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยนางสาวสุภณี โพสุ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม เพื่อดำเนินคดีกับทั้งสองคนในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จากกรณีที่ทั้งสองร่วมกันแถลงข่าวเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถูกเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม ได้มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในกรณีอดีตผู้ช่วยเลขารองประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่ได้มีการติดต่อขอเลื่อนวันและเวลาดังกล่าว เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหา และเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวแทนของนายสุภชัยโพสุ และนางสาวสุภานีโพสุ ได้เข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อสภาทนายความพิจารณาในส่วนของจริยธรรมทนายความอีกด้วยค่ะ ในส่วนของนางสาวช่อฉัตรมีหมายเรียกในคดีอื่นอีกสองคดี รวมทั้งสิ้นห้าคดี ซึ่งในขณะนี้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการออกหมายเรียกทุกคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ